กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เอ็ม ที นะครับ ภายในคลิปวิดีโอในวันนี้นะท่านผู้ชม ผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับ สร้างฟาร์มเหล็กนะฮะท่านผู้ชม ทำง่ายๆนะครับ ใช้พื้นที่ประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้แบบทรัพยากรน้อยด้วยนะท่านผู้ชม จริงๆคลิปผมอัดไปแล้วรอบนึงนะท่านผู้ชม เสียดายมากนะครับ ไฟล์เสียนะครับ ก็ต้องมาสอนใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ หาพื้นที่ทำเลก่อนนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็หาบล็อกนะครับ บล็อกที่เราจะใช้ก็จะมีนะครับ กระจกนะครับ แล้วก็มีหินนะครับ หินอะไรก็ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็กล่องกับ hopper นะครับ สี่อันนะครับ กล่องเอาแค่สองอันนะครับ แล้วก็ hopper สี่อันนะท่านผู้ชม ตอนแรกก็ตั้งกล่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อนะครับ แล้วก็ต่อ hopper นะครับ ต่อจากกล่องมานะครับ เพื่อที่จะให้มันไหลเข้ากล่องนะครับ แล้วต่อมาก็ต่อกรอบประมาณนี้นะท่านผู้ชม ผมจะเอาความสูงที่ประมาณ ยี่สิบบล็อกนะครับ อันนี้ต่อกระจกไว้ก่อนนะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ เพิ่มอีก สิบเก้าบล็อกนะครับ เป็น ยี่สิบ นะครับ จริงๆเอาสัก สิบห้าบล็อกก็ได้ท่านผู้ชม สิบบล็อกนะครับ แต่ว่าผมจะต่อ ยี่สิบ นะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม ต่อหินเสร็จนะครับ ก็ต่อกระจกขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชม ข้างละ ยี่สิบ นะครับ ทั้งหมดก็ใช้ สี่สิบ นะครับ hopper กับกล่องนี้เราไม่ได้ใช้แล้วครับ ผมเอาออกเลยนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมีป้ายแล้วก็มีต้องมีลาวาด้วยนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็นับขึ้นมาสองบล็อกนะครับ แล้วก็ติดป้ายไว้อย่างนี้นะครับ มันติดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ติดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ลาวามันจะได้คงที่นะฮะ แล้วก็ไม่ไหม้ป้ายเราด้วยนะครับ ใครมีลาวาเยอะก็ใส่ไปเลยสักสี่ช่องก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีน้อยนะครับ ก็ใส่แค่บล็อกเดียวนะครับ มันก็ไหลท่วมกันอยู่ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อบล็อกเพิ่มไปอีกนะครับ เจ็ดบล็อกนะครับ ให้มันครบแปดนะครับ อันนี้บล็อกที่เก้าต่อเป็นกำแพงขึ้นนะครับ แปดบล็อกแล้วก็บล็อกที่เก้าต่อคั่นไว้นะครับท่านผู้ชม อันนี้จะทำเป็นรางน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้โกเลมมันไหลตกลงมานะท่านผู้ชม ทำประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็หาทางน้ำนะครับ มาลองเช็คดูนะครับว่าไหลสุดไหมนะครับ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม มันไหลสุดนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อมาอีกนะครับ เจ็ดบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โอเค ต่อไปประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม ก็จะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็ต่อ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อทำตามคลิปได้เลยนะท่านผู้ชม จะได้ง่ายๆนะครับ อ๋อ อันนี้ติดเกินนะฮะ หลังจากนั้นก็เทน้ำนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นจุดเกิดโกเลมนะท่านผู้ชม มันจะเป็นจุดสปอนโกเลมนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับ ต่อออกมาอีกสามบล็อกนะครับ สองนะครับ สาม สี่ โอเค เป็นสี่บล็อกนะครับ แล้วก็ต่อเป็นกำแพงนะครับ ขึ้นอีกบล็อกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาเติมตรงนี้นะท่านผู้ชม ให้มันปิดสนิทให้มัน ประมาณนี้ให้มันเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชม ทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็หาโต๊ะทำงานนะท่านผู้ชม แล้วก็เตียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวางกำแพงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกำแพงนะท่านผู้ชม ทำสูงประมาณสามบล็อกนะครับ แล้วก็วาง โต๊ะทำงานนะครับ ให้มันครบยี่สิบอันนะท่านผู้ชม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้จะเป็นกำแพงนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะท่านผู้ชม วางให้มันครบ ยี่สิบ นะครับ ผมวางไปได้สักพักนะท่านผู้ชม ผมเพิ่งรู้ตัวนะครับ วางผิดนะท่านผู้ชม จริงๆต้องวางเตียงนะครับ สองช่องนะครับ แล้วก็เว้นไว้อีกช่องหนึ่งเพื่อที่จะให้ เอ็น พี ซี ได้วิ่งเล่นบ้างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวทุบออกก่อนนะครับ สรุปวางผิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวผมขอวางเตียงไว้ก่อนแล้วกันนะครับ วางผิดตั้งแต่กำแพงแรกเลยนะท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่ก่อน ตรงนี้ต้องทุบออกนะฮะท่านผู้ชม ทุบออกเสร็จนะครับ ต้องต่อยืดมาอีกบล็อกนึงนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเหลือช่องว่างไว้ให้นะครับ ไว้สำหรับ เอ็น พี ซี ได้วิ่งเล่นบ้างนะท่านผู้ชม โอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อ ติดกำแพงไปก่อนนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นก็วางเตียงนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ฝั่งละสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวแถมให้อีกสักสิบนะครับ สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ โอเคนะครับ จริงๆวาง ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าแถมให้อีกสิบเตียงนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ขาดอีกแปดบล็อกนะครับ ติดตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม เว้นไว้ เว้นไว้สักหนึ่งบล็อกนะท่านผู้ชม ติดสักแปดอันให้มันครบยี่สิบอันนะครับ ครบแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ นอนนะฮะ อ่า ไม่ใช่แล้วนะครับ ล้อเล่นนะครับ หลังจากนั้นก็มาติดกำแพงนะท่านผู้ชม ติดกำแพงตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องต่อหลังคาขึ้นอีก สูงขึ้นอีกบล็อกหนึ่งนะท่านผู้ชม เพื่อที่จะให้ เอ็น พี ซี วิ่งบนเตียงได้นะครับ เดี๋ยว เอ็น พี ซี เขาจะนอนไม่ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ติดกำแพงไปเลยนะครับ หลังจากติดกำแพงเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาติดกระจกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ เอ็น พี ซี มองเห็นซอมบี้นะครับ เราจะได้กระตุ้นให้มันกลัวนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสร้างโกเลมนะครับ เพื่อที่จะมาปกป้องหมู่บ้านเขาอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม เขาก็จะขยันนะครับ หลังจากนั้นก็ติดหลังคานะท่านผู้ชม แล้วก็ทำหลอดฟงหลอดไฟมาปักด้วยนะท่านผู้ชม ปักไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม ปิดตรงนี้นะครับ เหลือไว้สักช่องหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้เอา เอ็น พี ซี ใส่นะครับ ต่อมาก็หาบล็อกหญ้านะท่านผู้ชม โอเคนะครับ บล็อกใบไม้สิไม่ใช่บล็อกหญ้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็แปะไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โกเลมมันเกิดข้างบนนะท่านผู้ชม ทั้งแมวทั้งโกเลมนะครับ ไม่ให้มันเกิดเลยนะครับ ตรงนี้ก็มาติดด้วยนะท่านผู้ชม มันมาเกิดได้นะครับ แถวนี้นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวผมเอา เอ็น พี ซี ไปใส่ก่อนนะครับ ใส่ให้มันครบ ยี่สิบ ตัวนะฮะท่านผู้ชม หลังจากครบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะท่านผู้ชม คุณผู้ชมสังเกตเห็น เอ็น พี ซี ตัวเขียวนี่ไหมครับ คุณผู้ชมอย่าเก็บมันไว้นะ เพราะว่ามันเป็น เอ็น พี ซี ขี้เกียจนะท่านผู้ชม มัน มันจะไม่ทำงานนะครับ เหมือน เอ็น พี ซี ตัวอื่นนะครับ อ่า เกิดแล้วนะท่านผู้ชม เห็นไหม เพิ่งสร้าง เอ้ย เพิ่งเอาชาวบ้านมาปล่อยนะครับ ชาวบ้าน สิบ คนนะครับ ต่อหนึ่งโกเลมนะท่านผู้ชม สูงสุดหมู่บ้านหนึ่งก็สร้างได้แค่สองนะครับ โกเลมนะครับ ก็ยี่สิบชาวบ้านนะครับ ก็เท่ากับสองโกเลมนะครับ แล้วก็ต้องใช้ยี่สิบบล็อกทำงานด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ โกเลมตัวหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้สี่นะครับ ก็ยังดีกว่าเข้าไปเสี่ยงในถ้ำในภูเขานะท่านผู้ชม อันตรายกว่ากันเยอะนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องใส่ซอมบี้ด้วยนะท่านผู้ชม ให้ล่อมันมาแถวนี้ก็ได้นะครับ ซอมบี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพามันมานะฮะ ซอมบี้นะท่านผู้ชม ใครจะพาเดินขึ้นมาก็ได้นะครับ ล่อมันมานะครับ หรือไม่ก็พานั่งรถไฟเหาะขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วแต่ที่คุณผู้ชมสะดวกเลยนะครับ เอามันมาขังไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มันกระตุ้น เอ็น พี ซี นะครับ ให้มันสร้างโกเลมขึ้นมานะท่านผู้ชม พอมันกลัวมันก็จะสร้างโกเลมขึ้นมาปกป้องหมู่บ้านนะครับ โอเคนะครับ หา เอ็น พี ซี มาใส่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ ซอมบี้นะครับ พูดผิดนะครับ ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ ซอมบี้ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ต้องหาอะไรปิดหัวมันด้วยนะครับ บล็อกหญ้าไม่ได้นะครับ ผมเคยเอาบล็อกหญ้าแล้ว ไฟไหม้หัวนะครับขออภัยด้วยนะผู้ชม เหมือนผมจะลืมตีบล็อกออกหรือเปล่า ทำไมมันเกิดได้วะ ผมแปลกใจมากเลยขนาดติดบล็อกหญ้านะครับ มันเกิดตรงไหนครับเนี่ย งงเหมือนกัน อืม ตัวนู้นก็เกิดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เกิด เกิดสองตัวเลยนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ฟาร์มเรานะครับ ถือว่าได้ประสิทธิภาพมากนะครับ ถึงมันจะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ลงมาแล้วสองตัวนะครับเผาตายนะครับ ได้เหล็กมาสิบเก้านะครับ ถ้าใครเพิ่งสร้างเสร็จก็ต้องรอมันหน่อยนะท่านผู้ชม มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ spawn golem ออกมานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบาย